พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับความหมายเชิงลึกของเอกสารเกี่ยวกับการถือครองที่ดิน เช่น สค1 นส2 โฉนดที่ดิน ว่าเอกสารที่ใช้คำย่อเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไรบ้าง เริ่มที่สค1นะครับ สค1คือใบแจ้งการครอบครองที่ดิน ซึ่งสามารถใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความต่อทางราชการได้ว่ากำลังครอบครองที่ดินแปลงนั้นอยู่ แต่ไม่ใช่หนังสือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน และใช้โอนกรรมสิทธิ์ไม่ได้ ใช้เพียงสละการครอบครองที่นั้นแก่ผู้รับโอนเท่านั้น นส2 นส2 คือใบจอง คือหนังสือแสดงความยินยอมให้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินได้ชั่วคราว ผู้มีนส2ต้องทำประโยชน์ในที่ดินให้ได้อย่างน้อย 75% ของที่ดินที่จัดให้ภายใน 3 ปี เมื่อทำได้ตามเงื่อนไขจึงมีสิทธิ์ขอออก นส3 หรือ นส3ก หรือโฉนดที่ดินได้ ทั้งนี้สามารถโอนสิทธิ์ดังกล่าวให้แก่ผู้อื่นได้ นส3 นส3 คือหนังสือรับรองจากเจ้าหน้าที่ว่าได้ทำประโยชน์ในที่ดินแล้ว แต่มีเพียงสิทธิ์ครอบครองไม่มีกรรมสิทธิ์ โดยหนังสือเป็นแบบธรรมดามีการรังวัดและจัดทำแผนที่ของที่ดิน นส3ก เหมือนกับนส3 แต่ต่างที่มีการรังวัดและจัดทำแผนที่ของที่ดิน จากภาพระวางรูปถ่ายทางอากาศ โฉนดที่ดิน คือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ระบุถึงโฉนดแผนที่ โฉนดตราจอง และตราจอง ที่มีตราประทับว่าได้ทำประโยชน์แล้ว ผู้ที่เป็นเจ้าของโฉนดจะถือว่ามีสิทธิ์ในที่ดินนั้นอย่างสมบูรณ์ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ